ยินดีต้อนรับสู่ NK Auto Hub ช่องของคุณสำหรับรีวิวข้อมูลเชิงลึกและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับยานพาหนะที่ล้ำสมัยที่สุดของโลก วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ F16A/B Fighting Falcon รุ่นปี 2025 เครื่องบินรบในตำนานที่ยังคงครองน่านฟ้าด้วยคุณสมบัติที่ได้รับการอัปเกรด เทคโนโลยีล้ำยุคและสมรรถนะที่ทรงพลังรุ่นใหม่นี้ของ Fighting Falcon เป็นตัวแทนแห่งความยอดเยี่ยมของวิศวกรรมสมัยใหม่ ที่ผสานความคลาสสิกกับนวัตกรรมเพื่อตอบสนองความต้องการในการรบทางอากาศที่ท้าทายที่สุดในปัจจุบัน F16A/B Fighting Falcon ปี 2025 ได้รับการออกแบบเพื่อมอบความคล่องตัวและความเร็วที่ไร้เทียมทาน ด้วยโครงสร้างแอโรไดนามิกและเครื่องยนต์กำลังสูง เครื่องบินรบแบบหลายบทบาทเครื่องยนต์เดี่ยวนี้ติดตั้งระบบขับเคลื่อนที่ล้ำสมัย สามารถสร้างแรงขับที่มหาศาลในขณะที่ยังคงประหยัดเชื้อเพลิง ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดเกินกว่าแมค 2 ซึ่งทำให้มันเป็นกำลังสำคัญทั้งในพานกิจการต่อสู้อากาศต่ออากาศและโจมตีภาคพื้นดิน เครื่องบินลำนี้มีระบบ Fly-by-Wire ขั้นสูงที่ช่วยให้ควบคุมได้แม่นยำและตอบสนองได้ดีแม้ในสถานการณ์การรบที่ท้าทายที่สุด หนึ่งในไฮไลท์ของ F16A/B ปี 2025 คือระบบอวิโอนิกที่ได้รับการอัปเกรด ซึ่งมอบความสามารถในการรับรู้สถานการณ์และประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจที่เหนือชั้น ห้องนักบินติดตั้งหน้าจอมัลติฟังก์ชันความละเอียดสูงขนาดใหญ่ ที่ผสานรวมกับเรดาร์และระบบกำหนดเป้าหมายอันล้ำสมัย เครื่องบินนี้มีเรดาร์ Active Electronically Scan Array หรือ AESA ที่สามารถติดตามและโจมตีเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ระบบเล็งที่ติดกับหมวกนักบินยกระดับความแม่นยำในการกำหนดเป้าหมาย ช่วยให้นักบินตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว ในด้านอาวุธ F16A/B Fighting Falcon ปี 2025 มีความยืดหยุ่นสูงสามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูง ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นระเบิดอัจฉริยะและอาวุธแบบดั้งเดิมบนจุดติดตั้งอาวุธหอลายจุดของมัน ความสามารถนี้ทำให้เครื่องบินสามารถปรับตัวได้ในทุกสภาพการรบ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้อากาศหรือการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินอย่างแม่นยำ ระบบปืนภายในยังคงมีประสิทธิภาพสูงในการต่อสู้ระยะใกล้ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับขีดความสามารถในการรบ โครงสร้างตัวถังใช้วัสดุคอมโพสิตสมัยใหม่ที่ช่วยลดน้ำหนักแต่เพิ่มความทนทานและความอยู่รอด เครื่องบินยังเพิ่มคุณสมบัติการพรางตัวเพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ทำให้ศัตรูตรวจจับและติดตามได้ยากขึ้น ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้รับการปรับปรุงช่วยเพิ่มการป้องกันด้วยระบบรบกวนสัญญาณและมาตรการตอบโต้ ช่วยปกป้องเครื่องบินและนักบินในภารกิจที่มีความเสี่ยงสูง F16A/B Fighting Falcon ปี 2025 ยังให้ความสำคัญกับความสบายของนักบินและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจระยะยาว ห้องนักบินที่ออกแบบใหม่มีที่นั่งที่เหมาะสมตามหลักสรีรศาสตร์สำหรับการบินระยะไกล พร้อมระบบช่วยชีวิตที่พัฒนาแล้วเพื่อให้นักบินสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นเวลานาน ระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัลและระบบอัตโนมัติต่างๆ ลดภาระงานของนักบินทำให้นักบินสามารถมุ่งเน้นไปที่วัตถุประสงค์ของภารกิจได้อย่างเต็มที่ โดยรวมแล้ว F16A B Fighting Falcon ปี 2025 เป็นเครื่องบินรบที่ผสานความเร็ว พลังความยืดหยุ่นและความอยู่รอดได้อย่างสมดุลมันแสดงถึงประสบการณ์การรบที่ได้รับการพิสูจน์แล้วหลายทศวรรษ ในขณะที่ผสานนวัตกรรมล่าสุดเพื่อรักษาความเหนือชั้นในสงครามสมัยใหม่ เครื่องบินนี้ยังคงเป็นกำลังหลักที่น่าเชื่อถือของกองทัพอากาศทั่วโลกที่สามารถปรับตัวเข้ากับภัยคุกคามและความต้องการของภารกิจใหม่ๆ ได้อย่างง่ายดาย หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีการบินล้ำสมัย และต้องการติดตามรีวิวข้อมูลจำเพาะและคุณสมบัติของเครื่องบินทหารและพลเรือนรุ่นใหม่ อย่าลืมกดติดตาม NK Auto Hub การสนับสนุนของคุณคือแรงบันดาลใจให้เราผลิตเนื้อหาคุณภาพสูงเกี่ยวกับสุดยอดยานพาหนะของโลก ขอบคุณที่รับชมและติดตามชมวิดีโอน่าสนใจอื่น ๆ ของเราต่อไป